สวัสดีครับ ผมชื่อนายราชันศรีชูชาติ เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านกำแพงงามหมู่ที่ 3 ตำบลหางดง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ครับ
การบริหารตนเอง ด้านบุคลิกภาพ แต่งกายเหมาะสมกับสถานที่ โอกาส และกาลเทศะ แต่งกายให้เหมาะสมกับงานและสถานที่ที่จะไป มีทักษะการฟังอย่างใส่ใจ ซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในชุมชน การแลกเปลี่ยนความคิดโดยไม่ตัดสิน ไม่ตำหนิ พัฒนาความรู้ความสามารถ มีความใฝ่รู้และสู้สิ่งยาก มีการพัฒนาตัวเองด้วยแนวคิด การตระหนักรู้ในตน การมีวินัยแห่งตน การเพิ่มศักยภาพแห่งตน และการประเมินตนเอง คิดวิเคราะห์เป็นเหตุเป็นผล ไม่เชื่อสิ่งใดโดยง่าย ใช้หลักวิทยาศาสตร์หาสาเหตุให้เข้าถึงความจริง คุณธรรม จริยธรรม ศีลธรรม ยึดมั่นปฏิบัติตามหลักคำสอนของศาสนา ปราศจากอคติทั้งสี่ คิดดี พูดดี ทำดี คบคนดี ไปสู่สถานที่ที่ดี ยึดมั่นในหลักการของเศรษฐกิจพอเพียงในการดำรงชีวิต ไม่ฟุ่มเฟือย ประหยัด ใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า ไม่ตกอยู่ในอำนาจของวัตถุนิยม การบริหารงาน แผนงาน โครงการ กิจกรรม รู้และเข้าใจบริบทของชุมชนอย่างรอบด้าน ทั้งด้านกายภาพ เศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม การเมืองการปกครอง เพื่อใช้ในการวางแผนปฏิบัติตนและปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้องเหมาะสม มีส่วนร่วมในกระบวนการของแผนชุมชนที่ตอบสนองความต้องการและแก้ไขปัญหาในชุมชน ประกอบด้วยสิ่งที่ต้องการ สิ่งที่ต้องทำ ต้องเปลี่ยนแปลง และขอรับการสนับสนุนจากภายนอก การปฏิบัติงานตามแผน และประสบความสำเร็จ เป็นผู้กระตุ้นให้ชาวชุมชนเรียนรู้ปัญหาและความต้องการของชุมชน และร่วมมือกันทำกิจกรรมที่คิด และวางแผนปฏิบัติไว้ด้วยความสมัครใจ บริหารสังคม มนุษยสัมพันธ์ มีความอดทน มีจิตอาสา สืบสานประเพณีและวัฒนธรรม ชุมชน มีความสามัคคี ความผูกพันต่อชุมชน เชื่อถือได้และเป็นที่ยอมรับในชุมชน เชื่อมั่นและยอมรับระหว่างกันว่าทุกกลุ่มหรือทุกคนต่างมีความปรารถนา มีความต้องการในสิ่งต่างๆเช่นเดียวกับเรา การประสานงานที่ดี มีทักษะการเจรจาโดยใช้เทคนิคปฏิสัมพันธ์ ความเป็นประชาธิปไตย การดำเนินงานพัฒนาชุมชน ด้วยการประชุมปรึกษาหารือกัน ร่วมกันคิดว่าจะทำอะไร เมื่อตกลงกันแล้วก็ร่วมกันทำ โดยมอบหมายงานให้แต่ละคนได้รับผิดชอบร่วมกัน